ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป
โอเคครับ
ขอแต่เพียง
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย โอ้เหลือสี่หมื่นหกเอง ไหนตะเบงให้ถึงห้าหมื่นสิพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้
แหมยังไม่แนะนำตัวเลยจะสู้ซะแล้ว <laughs> พี่น้องครับ เรียนว่าอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมนะครับ หน้าเขียวๆวันนี้ขึ้นมาสองรอบแล้วนะครับ แต่เดิมนั้นก็คือจะเสวนากันสามเหล่าทัพเลยนะครับ จะปฏิรูปทหารตำรวจอะไรยังไงกันประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าจำวันกันผิดนะฮะก็เลย วันนี้กลายเป็นมาสนทนากันแทนแทนที่จะเป็นเสวนานะครับ ก็ตอนแรกจะมี ทหารอากาศมาด้วยทหารเรือมาด้วยนะครับวันนี้ก็มาเฉพาะทหารบกก่อนใช้เวลาไม่นานครับพี่น้องครับเพราะว่า จริงๆก็จะมาคุยกันถึงความรู้สึก ที่รักบ้านรักเมืองกันมากกว่านะครับก็ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ที่จะมาสนทนากันตรงนี้นะครับ มาในนะส่วนบุคคลเป็นข้าราชการบำนาญแล้วเป็นทหารนะครับ ก็ถือว่า คงเกษียณมาไม่นานนะครับเพราะว่าท่านเป็นเตรียมทหารรุ่นเจ็ด ก็ประมาณว่าจปรสิบแปดนะครับ เป็นอุปนายกสมาคมนักรบนิรนามนะครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องครับปรบมือต้อนรับพลตรีเจริญเตชะวณิชครับสวัสดีครับเสครับ นิดหนึ่งนะฮะ เตรียมทหารรุ่นเจ็ดจปรสิบแปดนี่รุ่นของใครนี่ถ้าดังๆก็พลเอกปฐมพงษ์เกษรสุข
ถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
อ่านะผมนี่เคยทำทหารอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ที่อยากรู้มากๆนะครับอุปนายกสมาคมนักรบนิรนามนี่ไอ้สมาคมนักรบนิรนามนี่คืออะไรฮะ
สมาคมนักรบนิรนามสามสามสามคือกองกำลัง
อ๋อมีคำว่าสามสามสามด้วยนะ
ลับ ครับ กองกำลังลับ ทั้งสี่เหล่า
อ่า
ที่อาสาออกไปรบในดินแดนประเทศลาว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ ที่รบหนักที่สุดก็คือช่วง สองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อไปต้านภัยคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะกองกำลังของเวียดนามที่รุกจากเวียดนามเหนือสู่เวียดนามใต้สู่เขมรสู่ลาวและจะเข้าไทย เพื่อยุดบรรจบกับผู้ก่อการร้ายหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
กองทัพบกก็ตัดสินใจโดยรัฐบาลจอมพลถนอมได้อนุมัติให้กองกำลังอาสาสมัครเหล่านี้ออกไปรบป้องกัน กองกำลังเวียดนามไว้ในช่วงนั้น
อ๋อตั้งแต่ศูนย์สี่เหรอฮะเมื่อกี้ นะฮะ ก็ ใครเป็นนายกสมาคมฮะ
ตอนนี้ก็พลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ท่านเป็นนายกสมาคมมี ท่านพลเอกวิมลวงศ์วานิชเป็น ประธานกรรมการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ มีพลเอกพิจิตรกุลวณิชเป็นประธานที่ปรึกษา
อ๋อท่านพิจิตรนะครับองคมนตรี นะส่วนพลเอกวิมลก็อดีตรัฐมนตรีกลาโหมอดีตผบทบ พลเอกพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ก็อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศทุกวันนี้ก็ยัง ยังพบปะกัน
ครับท่านก็ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรง
นะครับ ครับผม
งั้นก็เรียนถามซะเลยพี่น้องครับ ผมนี่ก็ตามอยู่บ้างพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านี้พี่น้องครับตอนที่มวลมหาประชาชนเริ่มเคลื่อนไหวกันใหม่ๆนะฮะก็เห็นนี่แหละครับพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์พลเอกวิมล วงศ์วานิช รวมทั้งตำรวจท่านประทินสันติประภพคนโน้นคนนี้
พลเรือเอกวิเชษฐ์
ได้ พลเอก
การุญยวนิช
วิเชษฐ์การุญยวนิช
ครับ
นะ
พลเอกกิติรัตนฉายา
อ๋อบิ๊กชิงนะฮะ
ครับพี่ชิง
ได้มีการประชุมหารือกัน
ครับ
คุยเรื่องบ้านเรื่องเมือง
ครับผม
คุยกันว่ายังไงตอนนั้นเนี่ย
ถึงเวลาที่เราจะปล่อยประชาชนมาต่อสู้ด้วยมือเปล่าไม่ได้นายทหาร
ฮะ
ในฐานะนักรบอาชีพนะครับที่จงรักภักดีต่อสถาบัน และยึดมั่นในระบอบเสรีประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข พวกเราจำเป็นต้องเคลื่อนไหวเพื่อเตือนน้องๆที่อยู่ประจำการ ให้มายืนข้างประชาชนให้ได้
อ๋อนะฮะ ตอนนี้ยังคุยกันไหมฮะเส เจริญ
คุยกับ เหล่าทัพ
ไม่กันเองเนี่ยไอชมรมเนี่ย
อ๋อคุยกันเองก็วันนี้ก็ส่งผมออกมาอีกครั้ง บอก
ชื่ออะไรฮะชมรมอะไรฮะ
อะไรฮะ
กลุ่มอะไรที่รวมตัวกันนี่
เขาเรียกว่านกพป
นออะไรนะฮะ
นกนอกประจำการ
อ๋อครับ
ทหารตำรวจนอกประจำการที่ภักดีต่อสถาบันและยึดมั่นการปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยครับ
อันแค่นี้เหรอฮะ
ยาวหน่อย
อ๋อชื่อคล้ายๆก็ไม่คล้ายอะนะฮะ คล้ายๆกปปสกปปสนี่พี่รู้เปล่าชื่ออะไรเสรู้เปล่า
ครับครับ ฮะ
คณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใช่ไม่ใช่ อ่านะครับนี่ผมพยายามตะโกนนิดหน่อยเดี๋ยวกลัวหลับกันคาจอเลยนะครับ เอาละก็เอาเป็นว่ายังประชุมหารือกันอยู่
ครับ
นะฮะ อาไม่ใกล้นิดนะฮะ ยังประชุมหารือกันอยู่ แล้วทางกลุ่มเคยคิดไหมว่าสถานการณ์ไปยืดเยื้อยาวนานถึงห้าเดือนกว่าเนี่ย ตอนแรกๆที่เริ่มเคลื่อนไหวเริ่มมองทิศทางสถานการณ์เนี่ย
เราคิดว่า ถ้าปฏิวัติโดยปากกระบอกปืนแป๊บเดียวจบ แต่ปฏิวัติโดยมือเปล่าอหิงสาไม่มีอาวุธและส้นตีนต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนครับและจำเป็นต้องใช้
อ๋อ
เราต้องปฏิวัติโดยสองลักษณะก็คือ องค์กรศาล
ครับ
และองค์กรประชาชน
ครับ
แล้วที่สุดแล้วผมเชื่อว่าสามเหล่าทัพอยู่ข้างเรา
อ๋อยังเชื่ออยู่นะฮะ
ครับยังเชื่ออยู่
อ่าอ่ายังเชื่ออยู่นะครับ ทีนี้ดูสถานการณ์วันนี้นะฮะ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่านี่ก็เดือนที่ย่างเดือนที่หกแล้ว
ถูกต้อง
ห้าเดือนกับสามวันเต็มๆนะเสเจริญนะฮะสถานการณ์นี่ บางคนก็บอกว่าลุงกำนันเนี่ยถ้าฟังวันนี้นี่เดือนนี้นี่จบแน่ โดยทั้งสองแนวรบที่ว่าแหละครับ กระบวนการทางศาลทางกฎหมายว่ากันไป แล้วก็มีมวลมหาประชาชน วันไหนถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้นะครับสมมุตินะครับปลายเดือนกลางเดือนอะไรก็แล้วแต่บอกว่ายิ่งลักษณ์หลุดจากเก้าอี้นายกครม.ต้องพ้นทั้งคณะนี่ วันนั้นนี่ ประเมินสถานการณ์เลยว่า อีกฝั่งหนึ่งนปชใครต่อใครไอ้ห้อยไอ้โหนนี่ก็จะบอกว่า ไม่ยอมรับ ลุงกำนันเลยประกาศเอาไว้ล่วงหน้าไกลๆเลยนะว่าจะต้องชุมนุมมวลมหาประชาชนใช่ไหมครับพี่น้องครับ เสียจะเลย
เป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ ครั้งสุดท้ายครับต้องเอามันออกไปให้ได้ แน่นอน
ตกลงเสเห็นด้วยนะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยนะฮะ
เห็นด้วยครับ
อ๋อนะฮะ ทีนี้เมื่อกี้พูดว่า นี่แหละครับถ้าเป็นการรัฐประหารหรือปฏิวัติแบบเก่าๆเอารถถังมาสามแยกสี่แยกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ด้วยปากกระบอกปืนจริงๆมันจบไปแล้ว แต่พอใช้แนวทางสันติอหิงสาใช้พลังของมวลมหาประชาชนมันเลยต้องยืดเยื้อยาวนาน คิดว่ากองทัพณปัจจุบันนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาเขามองเห็นความเคลื่อนไหวของประชาชนยังไง
ผมว่าต้องยอมรับกองทัพปัจจุบันเนี่ย เอ่อเขา เริ่มเห็นสากลโลกเป็นอย่างไร
ครับ
เริ่มมองหลายๆช็อตหลายๆมิติไม่เหมือนอย่างนักรบเท่าอย่างพวกผมนี่มองมิติเดียว
อะไรนะนักรบเท่าเหรอฮะ
<laughs> ลุยจบแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะครับก็ต้องยอมรับ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นสมัยก่อนนี่
นะฮะ
คงทนกันไม่ได้แล้ว
ครับ
อย่างนั้นนะฮะ
ใช่
แสดงว่าเสเจริญก็เห็นถึงความจำเป็นว่าในยุคนี้ก็ต้อง ดูแลโลกเขาหน่อย
ครับ
ประมาณนั้น
ครับสิ่งที่ผมยืนยันกับพวกเราพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขณะนี้ที่เราปลอดภัยอยู่ทุกวันนี้เพราะทหารเขาออกมาดูแลเราอยู่รอบนอก แต่ มันก็ต้องมีจุดอ่อนข้อบกพร่องบ้างที่เล็ดลอดเข้ามาเราก็ต้องยอมรับ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องขอร้อง น้องๆทหารประจำการ ท่านอย่ามาอยู่แต่ในบังเกอร์นะครับตกแต่งบังเกอร์สวยๆอย่างเดียวไม่เอาชุดลาดตระเวนต้องถี่ขึ้น
เดี๋ยวสิเอาใจนายกหน่อยไม่ได้เหรอ
ฮะ
เอาใจนายกเถื่อนหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้โห ผมละเอือมจริงๆตกแต่งบังเกอร์นี่ <laughs> โดยทหารอาชีพเนี่ยไม่ไม่เคยคิด
<laughs> เหรอฮะ ไม่เห็นด้วยนะฮะ
<laughs> ไม่เคยเห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วยอ่ะทีนี้เชิญเชิญต่อขออภัยขัดจังหวะ พูดถึงการดูแลความมั่นคงยังไงต่อ
คือปกติเนี่ยนะฮะในสนามรบเนี่ยหรือ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในสนามรบรบกับไอ้พวกแดงเนี่ยมันต้องวางหลายชั้นแล้วต้องประกบติดต้องมีหน่วยประกบติดไอ้กองกำลังของมันซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสามกองทัพนะครับ รู้ มีการข่าวที่ดี ทีนี้ต้องปฏิบัติการในเชิงรุกบ้าง อย่ารับนะครับ ไม่มีการยุทธใดที่ใช้การรับแล้วจะชนะ
โปรดพูดอีกครั้ง ไม่
ไม่มีการยุทธใดที่ใช้วิธีรับแล้วจะชนะเพราะฉะนั้นเมื่อการข่าวมาเมื่อไหร่เข้าตีทำลายการเข้าตีครับ
ครับ คือถ้าใช้ภาษาให้นุ่มลงคือเข้าไปหยุดไว้ทันที
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้น
ต้องสยบข้าศึกให้ได้ก่อนที่ข้าศึกจะเดินหน้า
โอ้โหแต่วันนี้นะเสเจริญนี่เราพูดกันตรงๆนะครับด้วยความเคารพต่อกองทัพตำรวจดีๆพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นี่ถ้าเราตดับตับฟังข่าวสารนี่ ผมว่า รอบกรุงนี่นะปริมณฑลหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพ ย่านชานเมืองพี่น้องครับ มีแหล่งซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายผบ.ทบ.บิ๊กตู่เองก็เคยพูด
ถูกต้อง
ร่องรอยอาวุธก็คือรวมทั้งบุคคลด้วยก็คือคนที่เผาบ้านเผาเมืองเมื่อปีห้าสามเสเจริญเห็นด้วยไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับอันนี้ยืนยันครับการข่าวตรงกัน
อ่านข่าวตรงกัน
ครับผม
ตรงกันไหม
ตรงกัน
โอ้โห
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอน
แต่ ทำไมถึงยังไม่จับทำไมถึงยังไม่ทำลายฝากน้องๆในกองทัพครับ
ไม่ฝากตำรวจบ้างอะฮะ
ตำรวจขออนุญาตครับยังไม่อยู่ในความไว้วางใจของผมครับ
ส่วนตัว ยังไม่ไว้ใจตำรวจ
ยังไม่ไว้ใจครับยืนยันนะครับ
เสเจริญกำลังบอกว่า ให้ตำรวจดูนั้นไม่พอแน่นอน นะฮะแล้วไม่ควรจะวางใจทั้งหมดแปลว่ากองทัพจะในนามของกรมน ของกองทัพบกในนามของสอรสในนามอะไรก็แล้วแต่ต้องเข้าไปในเชิงรายละเอียด
ถูกต้อง
เท่าที่ฟังข่าวมาเขาเตรียมการไว้ เยอะไหม
เอ่อผมไม่อยากบอกจำนวนนะฮะแต่ว่ายืนยันว่าเพียบครับ
ครับ
ทั้งเบาและหนักจนถึงหนักมาก
โอ้โห
แม้แต่ทัพอากาศเอางี้เครื่องบินก็พร้อมฮอก็พร้อม
เขาเตรียมอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ
นี่เราพูดเนี่ยคงไม่ทำให้พี่น้องตกใจนะฮะเพราะชีวิตจริงมีอยู่จริง
ครับ เพียงแต่ไม่ปฏิวัติเท่านั้นรอมวลมหาประชาชนรอมะม่วงมันหล่นแต่เชื่อว่ามะม่วงลูกนี้ไม่หล่น
อ๋อเมื่อกี้นี่เรากำลังคุยแล้วคนละประเด็นทั้งนั้นนะฮะผมหมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายนปชนี่นะฮะซ่องสุมกำลังอาวุธไว้เยอะ ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อันนี้ประเด็นนี้ก่อนตรงกันผมถามว่าเยอะไหมที่เขาเตรียมนี่
อ๋อ เยอะอย่างไร ก็คงจะปราบได้ยืนยันครับผมเชื่อมั่นในสามเหล่าทัพของผม
อ๋อนะฮะ ส่วนที่พูดตอนท้ายๆนั้นนี่คล้ายๆว่ากองทัพนั้นเตรียมพร้อมไว้ในทุกบริบทของความเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
ครับ
นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าฟังน้ำเสียงแล้วนี่เสเจริญกำลังเรียกร้องกองทัพว่า ให้ดูแลความมั่นคงในให้มันเข้มกว่าเดิมหน่อย
ถูกต้องฮะให้เข้มกว่าเดิมและก็ปฏิบัติการเชิงรุกอย่าปฏิบัติการเชิงรับขอร้องน้องเอ้ย
อ๋อรุกหน่อย รุกหน่อย
รุกหน่อย